สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับผมตัว ตั้งค่านะครับ Project Unit ในโปรแกรม Revit นะครับผม บางครั้งนะครับผมเรานะครับได้ไฟล์มาจากต่างประเทศนะครับผมอย่างเช่นไฟล์ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นตัว Simple File นะครับ จะเห็นว่าหน่วยในการทำงานของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือหน่วย Dimension ตัวนี้นะครับผมมันเป็น เป็นนิ้วอยู่นะครับผมหรือเป็นฟุตอยู่นะครับผมนี่นะครับเรานะครับเวลาที่เราลากเนี่ยนะครับผมเราลากผนังลากอะไรเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ยังจะเป็น เป็นหน่วยที่เราไม่ต้องการนะครับถ้าเราจะปรับแก้นะครับให้เป็นมาตรฐานของ ประเทศไทยเรานะครับผมวิธีการนะครับผมแล้วก็ คลิกไปที่ตัว manage นะครับ ไปที่ Project Unit นะครับผมหรือ Shortcut ยู เอ็น นะครับคลิกเข้าไป นะครับมันก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับ มันก็จะมีค่าที่เราจะต้องเปลี่ยนและก็ค่าที่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม ค่าที่เราจะต้องเปลี่ยนเนี่ยนะครับผมก็จะมีนะครับอย่างเช่นนะครับตัว พื้นที่ area นะครับผมเนี่ยนะครับผมก็เปลี่ยนให้เป็น square meter นะครับผมกดโอเคนะครับนี่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมก็คือเรื่องของตัว cost area นะครับผมตัว cost area นะครับ ตัว cost area ตัวนี้นะครับผมก็คือ พื้นตัวราคานะครับแล้วก็ พื้นที่ราคานะครับผมเราคลิกเข้าไปนะครับ นี่ คลิกเป็น square meter นะครับผมกดโอเคนะครับ ทีนี้เป็นเรื่องของระยะนะครับผมตัวเรื่องของ ระยะทางนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนให้เป็น เป็นเมตรนะครับผม ให้เป็นเมตรหรือว่าเป็นเซนติเมตรนะครับนี่ผมให้เป็นเมตรนะครับนี่นะครับระยะทางให้เป็นเมตรนะครับ กดโอเค นะครับนี่ ตัวต่อมานะครับผมเรื่องของการวัดนะครับ นี่นะครับก็ ของผมนะครับผมเป็นมิลลิเมตรนะครับผมบางท่านอาจจะเป็นมิเตอร์ได้ครับกดโอเค นะครับนี่ ตัว mass distance นะครับผมก็คือตัว ความหนามวลแน่นนะครับผมนี่นะครับผมก็เปลี่ยนให้เป็น อะไรครับ กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับกดโอเคนะครับ ตัว ของการหมุนนะครับผมก็ให้เป็น ดีกรีไว้นะครับนี่นะครับตัว slope นะครับผมก็ ถ้าเราใช้นะครับพวกหลังคาเนี่ยนะครับผมก็เป็นดีกรีเหมือนเดิมนะครับผมแต่ถ้าเรา อยากจะใช้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เนี่ยครับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เนาะผมให้เป็น ตัวดีกรีเหมือนเดิมก่อนนะครับกดโอเคนะครับ เรื่องของ speed นะครับผมความเร็วนะครับผมก็ให้เป็น กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ติ๊กเข้าไป กดโอเคนะครับ เวลานะครับผมก็ให้คงที่ volume นะครับก็ ติ๊กให้เป็นนะครับ มิเตอร์นะครับ ปึ๊บกดโอเคนะครับ ตัวต่อมานะครับผมก็คือเรื่องของราคานะครับ เงินนะครับพวกเงินต่างๆนะครับหน่วย นะครับนี่นะครับแล้วก็ติ๊กตัวนี้ครับนี่ ให้เป็นบาทนะครับ กดโอเคนะครับเท่านี้นะครับผมเราก็จะมี ค่าในการเริ่มต้นทำงานนะครับเป็น มาตรฐานที่ใช้ในประเทศไทยแล้วนะครับ กดโอเคปึ๊บนะครับแต่ว่านะครับจะสังเกตว่านะครับตัวที่เป็น dimension เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับมันยังเป็นค่าเก่าอยู่นะครับผมก็นะครับคลิกที่ edit ตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ เลื่อนลงมานะครับ นะครับตรง unit format นะครับติ๊กเข้าไปนะครับ ติ๊กว่าให้เป็นใช้นะครับ use project setting เห็นไหมครับเปลี่ยนเลยนะครับกดโอเค นะครับนี่ กดโอเคเดี๋ยวสังเกตตัวนี้นะครับก็ จะได้ละนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่นะครับแต่ที่เห็นเป็นเศษๆเนี่ยก็คือมันตอนแรกมันใช้กันคนละหน่วยกับเราเนาะนะครับผมมันก็เลยอาจจะมีเศษนะครับตัวนี้ผมขอลบ ปึ๊บแล้วผมลากใหม่ เห็นไหมครับนี่ได้ละ อ่า เท่านี้นะครับผมแล้วก็ นะครับสามารถที่จะ ตั้งค่า Project Unit เพื่อใช้ในการทำงานของเราได้แล้วนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ